น้องเฟรมใช่ไหมคะอ่ายังไงบ้างครับของของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างคะ
ของเราแรกเราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของของตัวละครหลักแล้วมันแบบ ของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลยค่ะ ว่า ของ สงครามโลกค่ะว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมาก
อย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้ด้วยเล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมส่งเสริมฮะ
การสร้างภาพยนตร์ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องนี้ก็ หลายๆส่วน ก็สนใจด้วยเป็นภาพยนตร์เป็นสื่อกลางค่ะที่จะนำ งานไทยแล้วก็ ท่องเที่ยว แล้วก็มีเรื่องอาหารไทยค่ะ